0 1115 ถึง
ก็มาเข้าช่วงที่2ช่วงตะกี้นี้ผมพูดค้างคาไว้อยู่เกี่ยวกับคู่มวยวันที่7 ก็คือคู่
ครับ
3A กับเพชรอู่ทอง
อ่า
ครับ วันนั้นครับน้องโบ๊ท
ครับ
คือว่าเขาบอกว่าหมด3ขึ้น4เนี่ย
อืม
ทางเจ้าเพชรอู่ทองเป็นต่อ 2-1 ใช่ไหม
ใช่ฮะ
แล้วหมด4ขึ้น5นี้ราคาอะไรฮะ
น่าจะ51แล้วครับ
น้องโบ๊ทจำผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดครับเพราะว่าวันนั้นนะจิ้นจำให้ดี
ครับ
พอยกสามเนี่ยออกมาเริ่มต้นยกที่สี่เนี่ยเพชรอุทองไปก่อนนะ
ครับ
ทำท่าจะเลิกแล้ว
ครับ
ต่อยอยู่ต่อยอยู่ชิงจังหวะอยู่ 3A เนี่ยมาได้เตะช่วงปลายยก3-4ทีติด
แล้วทำไมถึงราคาถึงจะ51น้องโบ๊ท
เพชรอุทองไปรับไง
อ๋อไปจับครับ
รับเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ 3A โหนพอดี
เขาเรียกว่าไปจับแข้ง
ใช่ฮะ
แล้วทีนี้เนี่ยหั
ปึ๊บ 3A โหน
วเขาเรียกว่าจับที่แรกไถไปก่อน
อ่า อ่า
น้องโบ๊ทต้องพูดให้แฟนมวยเนี่ยเขาเข้าใจ
ครับครับ
จับที่แรกเนี่ยเพชรอู่ทองไถ
อ่าครับผมอ่าอ่า
ถูกไหมต้นยกสี่ หรือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยแกจับ
อ่า
แล้วก็ไถล้มได้
ครับผมทีนึงล้มไม่ได้ทีนึงคราวนี้ติดใจละ
ถูกไหม ไม่ใช่ล้มได้ทีหนึ่งล้มได้หลายครั้ง
ครับ ครับ
สอง ย
ครับ
กสี่
ผม
พอจับ
ล้มไง
ไถ ยกสี่ แต่ จะไถ
อ่า
ทีนี้ไม่รู้ว่า
ผม
หัวเพชรอู่ทองเนี่ยมุดเข้าไปเหมือนเราว่าเขาเรียกว่า ถ้าเป็นภาษา เรียกว่าก้มไปดมดมดมแบบก็เรียกว่าดมเต่า
อ่าอ่า
ก้มไปดม
ครับครับครับ
ก้มไปดม ตัวสู้
ครับครับใช่ครับแล้วเพชรอุทองก็หมดไปเลย
ก็เลยเลิกอ๋อ เรียกว่าเมื่อพอหมด4ขึ้น 5คนดูมวยแฟนมวยเนี่ยก็ยอมรับสารภาพ
ครับ ครับผมสารภาพ
แต่ว่าราคาเนี่ยบางทีเอาอย่างนี้ผมอยากจะกราบแฟนมวยแล้วก็อยากจะกราบเรียนแฟนมวยไทยออนไลน์อย่างนี้นะครับว่าน้องโบ๊ทอาจจะพูดราคาไม่ถึง
ครับ
หรือผมอาจจะคาดคะเนไม่ชัดเจน
ครับผม
ก็กราบอภัยตรงนี้เพราะว่าบางทีเนี่ยเราพูดเนี่ยบางทีแต่ภาพการชกเนี่ยเราจำได้
ครับผม ทำได้ทำได้ราคาเนี่ยไม่แน่นอน
แต่ราคา บางทีบางมุมต่อแค่
อ่าอ่าอ่า
21 บางทีบางมุมต่อ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
151 ถูกไหม นี่คือคนเล่นมวย
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหม เหมือนวันนั้น
อ่า
ย้อนเข้ามานิดนึง
อ่าอ่าอ่า
เขาก็ลักษณะเป็น พรรคพวกผมแล้วก็เป็นโปรโมเตอร์
ครับ ครับ
ก็คือเสียตังค์
ครับผม
เนี่ยมาแซวผม
อ่าอ่า
วันจันทร์ที่ผ่านมา
พระจันทร์ฉายหยกเพชรหรือเปล่า
ใช่ครับ
พระจันทร์ฉายหยกเพชร
เขาบอกว่าโอ้โหผมไม่เคยเห็นใครเก่งอย่างนี้เลย
<laughs>
แม่ผมดูตั้งนานผมก็สัมผัสตั้งนาน
อ่า
ผมเห็นเล่นแบบ น้ำเงินตัวเดียวก็คือเล่นฝ่ายหยกเพชร
อ่า อ่าอ่าอ่า
เขาบอกว่าเล่นตัวเดียวเลย
อ่า
ต่อยเสร็จ หยกเพชรก็เป็นฝ่ายชนะ
อ่า
แน่นอนจริงๆผมก็เลยมานึกในใจเอ๊ะเสียตังค์เห็นผมเล่น
อ่าอ่า
เสียตังค์ก็มีตังค์
อ่า
แล้วทำไมไม่เล่นตาม
<laughs> ก็รู้เราเก่งแล้วนะ
ไม่ใช่รู้ว่าเราเล่น
ครับ
แล้วมาพูดทำไมมาพูดให้เราแบบว่าเหมือนกับว่าจะมาพูดแบบกระแทกเราหรือว่าจะมาพูดแบบว่า
อ่า อ่า
เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งแต่พอชนะแล้วถึงจะมาพูดแบบว่าเหมือนว่าพูดเอาความแบบว่าชมเชยเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
ผมก็เลยเสียตังค์เล่นมวยก็ไม่เคยติดใครนะตังค์ก็มี
อ่า อ่า
แล้วทำไมมาพูดทรงนี้ผมก็นึกในใจผมเลยบอกว่าไงน้องบด
อ่าอ่า อ่าอ่า
ผมว่าเสียตังค์
อ่า
เอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ถ้าเสียตังค์รู้
อ่า
เห็นว่าผม
อ่า
เสียตังค์ไม่ตามเนี่ย
อ่า
พอมวยชนะมาเนี่ยเสียตังค์มาพูดเนี่ย
อืม อ่า
มันไม่ได้ตังค์นะ
อ่า
ถูกไหม
อ่าอ่า
เสียตังค์เขาแอบหัวเราะ <laughs> แล้ววันนั้น เสียเนาก็อยู่
ครับครับครับ
ผมพูดต่อหน้าเสียเนาเลยผมบอกว่าเสียเนาครับเสียตังค์เนี่ย
ครับครับครับ ครับ อ่า
แสดงว่ารู้ไม่จริง
อ่าอ่าอ่า
ถ้ารู้ว่าผมเล่นจริง
อ่า
รู้ว่ามวยชนะจริงต้องตามเพราะตังค์อ่ะถูกไหมเราไม่ได้โกงเขา
อ่าต้องตามอ่า อ่าใช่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 
น้องโบ๊ทเชื่อไหม
ใช่ครับ
ผมก็ บอกเหตุการณ์อย่างนี้งี้งี้
อ่าอ่าอ่า
ผมบอกว่ามวยคู่นี้เนี่ย
ครับ
ใครแพ้ชนะได้
อืม
พระจันทร์ฉายชนะได้
ครับ
ผมไม่เถียงหยกเพชรชนะได้เสมอได้
ครับ ครับ ครับ
ผมไม่ได้ว่า
ครับ
แต่ภาพเขาเรียกว่า ผมไม่ได้เยินยอตัวผมเองน้องบดแล้วผมไม่ได้มาพูดว่าผมเนี่ยเก่งหรือไม่เก่ง
อ่าอ่าอ่า ครับครับ
ผมอาศัยว่าเขาเรียกว่าประสบการณ์อาศัยว่าอยู่ในเวทีมานานมวยทรงนี้ผมบอกให้ผู้ฟังได้ฟังว่า
อ่าอยู่ในทีมานาน ครับ อืม
น้องโบ๊ทเห็นไหมว่าตัวบนเนี่ยหรือว่ากรรมการวรศักดิ์ภักดีธรรมเนี่ย
ครับครับ
จะห้ามมวยเนี่ยเหมือนกับว่าพอหยกเพชรจะตี
อ่า อ่า
คนก็เฮคนก็จะด่า
อ่า อ่า
กรรมการวรศักดิ์ก็จะเอาข้างไปอากัน
อ่า
ถูกไหม
อ่าอ่า
ทีแล้ว
ครับ
ทีที่สองอีกหยกเพชรจะตี
อ่า อ่า
กรรมการวรศักดิ์ข้างไปกันอีก
อ่า
ถูกไหม
อ่าอ่า
นี่แหละผมถึงบอกว่าประสบการณ์การเล่นมวยเหตุการณ์การเล่นมวย
ครับ ครับ
คุณตังก็เดินมาก็ย้อนเข้ามาอีกนิดนึงว่าคุณตังเนี่ยเดินมาถามผมบอกว่าโอ้โหมวยอย่างนี้พี่จิ้นเล่นตัวเดียวเลยผมเห็นเล่นตั้งแต่ยกสองยันยกหมดยกสองขึ้นยกสาม
อ่า อ่า
เล่นยัน 5 ยกเล่นจนชูมือชนะ
อ่าอ่า
ผมก็เลยบอกว่าคุณตังเล่นมวยคุณตังไม่เคยติดใครนะแล้วคุณตังไม่เล่น เขาก็หัวเราะ
ครับผมครับผม
ครับแล้วก็เข้ามาย้อนมวยคู่ วันที่7ครับต่อไปเป็นคู่สถานเมืองเล็กกับดิวลูกรัก
ครับผมคู่นี้ก็เป็นการชิงแชมป์รุ่น105ปอนด์ของลุมพินี
ครับผม ชิงแชมป์105 ปอนด์แต่วิสารเล็กต่อปอนด์หนึ่ง
สุดท้ายมันแค่ต่อปอนด์หนึ่ง
เพราะอะไร
ครั้งที่แล้วต่อยกันมาแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งที่แล้วเนี่ยต่อยกันนิ้วรัก
ที่ไหนฮะที่ไหนต่อย
ลุมพินีครับลุมพินี
อ๋อต่อยที่ลุมพินีนะน้ำหนักพิกัดเท่าไหร่ฮะครั้งที่แล้ว
คราวที่แล้วเนี่ยนิวลูกรักต่อพิกัดให้104กับ105
นิวลูกรักต่อสถานเมืองเล็ก
ครับผม104 กับ 105แล้วก็ชกกันเสร็จแล้วเนี่ยนิวลูกรักแพ้น็อก
ถูกไหม ครับผม นิวลูกรักแพ้น็อก
แพ้น้องสถานเมืองเล็ก
อ๋อ
ครับผมครั้งนี้ก็เลยมาแก้มือกัน
เขาเรียกว่าวันนั้นเนี่ยแพ้น็อกแบบว่าพลาด
ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนกับแบบว่าประมาท
ใช่ฮะ
เหมือนกับว่าเที่ยวที่แล้วนิวลูกรักต่อให้สถานเมืองเล็ก
อ่า
แล้วก็ประมาทคิดว่าสถานเมืองเล็กเนี่ยไม่มีอะไร
ครับผม อ่า
คิดว่า
เดี๋ยวก็ต่อยลงเดี๋ยวก็อ่า
เขาเรียกว่าหมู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 จะกล่อมเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ใช่
แต่ที่ไหนได้เขาเรียกว่าหมัดมวย
ใช่ครับอันนี้ก็จะไม่ได้ครับ
หมัดมวย ผมบอกให้ฟังอย่างนี้ครับ
ครับ
น้องโบ๊ท
ครับ
ผมอยากจะกลับเรียนแฟนมวยออนไลน์หรือว่ามวยไทยออนไลน์อย่างนี้นะครับว่า มวยเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอน
ครับ
น้องโบ๊ทดูที่ว่าสถานเมืองเล็กเนี่ยเตะขานิวลูกรักน็อก
อ่าใช่ใช่ฮะใช่ใช่
ถูกไหมฮะวันนั้น แล้ววันนี้เนี่ยก็ไปพิสูจน์กันว่า
เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง
น้ำหนักนี้เขาเรียกว่าเอานิวลูกรักได้เปรียบน้ำหนักบ้างเอาสถานเมืองเล็ก
ใช่ผลัดกันผลัดกันใช่ครับ
104 นิวลูกรัก105 แต่มาชิงแชมป์
ครับผม 105 ปอนด์ลุมพินี
โอ้โหคู่นี้เสียเอาผมบอกให้ฟังนะครับว่าขึ้นมาเนี่ยเล่นใครน็อกใครนี่ก็มีด้วยนะ
อ่าใช่ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับอาวุธแรงด้วยกันทั้งคู่
เขาเรียกว่าเล่นแพ้ชนะเล่นทางฝ่ายสถานเมืองเล็ก
ครับ
ชนะก็มี
ครับ
เล่นฝ่ายทางนิวลูกรักชนะก็มี
ครับผม
แล้วก็ยังมีเล่นอีกใครน็อกใคร
ใครนอกใคร
ถูกไหม
ใช่ครับ
โอ้โหผมอยากจะให้แฟนมวยเนี่ยและอยากจะให้แฟนๆรายการมวยไทยออนไลน์เนี่ยได้ ไปพบกับวันที่7 ว่าคู่นี้เนี่ยใครชนะหรือใครจะชนะน็อกใครหรือว่าจะมีการเล่นกันแบบไหน
ครับ อืม
คู่ต่อไปครับน้องบอล
มนต์ดำกับซุปเปอร์เล็กครับคู่นี้ป้องกันแชมป์รุ่นแบนตัมเวทลุมพินี
คู่นี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเคยชกกันมาไหม
ต่อยกันมา3 ครั้ง
3 ครั้ง
เอ่อ
ครั้งที่
ดำชนะ
ดำชนะคะแนนถ้าน้องบดจำไม่ผิดนะ
ครับผม ครับผม
ครับผม
ครั้งที่สองซุปเปอร์เล็กชนะ
ต่อยกันมา2 ครั้ง
ครับผม
ครั้งแรก
มนต์ดำชนะ
ต่อยกันมา3 ครั้งครั้งแรกมนดำชนะ
ครั้งที่สองซุปเปอร์เล็กชนะ
ผมย้อนถามอย่างนี้นิดนึงนะน้องโบ๊ทมนดำเนี่ย
อืม
น้องโบ๊ท ที่น้ำหนัก
16ครับ
ครั้ง
116เหมือนกันเพราะว่าเบียดมาสูงมาก
เขาเรียกว่าน้ำหนักพิกัดเดิม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วครั้งที่ 3
ครั้งที่สามรู้สึกจะเป็น117
ใครชนะ
ครั้งที่สามเป็นมนต์ดำชนะครับมนต์ดำชนะครั้งแรก
ส รุปว่าต่อยกันมา3 ครั้ง
ครับ
น้ำหนัก 116 มนดำชนะ 1แพ้
ครับผม ครับผม ครับผม
1 ต่อย117มนดำชนะ
ครับผม
1เที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่
ครับผม
4 น้ำหนัก 118 น้องโบ๊ทมีความคิดเห็นยังไง
118 ปอนด์ โอ้คู่นี้คู่ขี้มากครับ
คู่ขี้หมายความว่า
คู่ขี้มากเพราะว่าในเนี่ยมนต์ดำแน่นอน
ครับ
มนต์ดำต้องเดินจับตี
ครับ
นะครับแต่นอกแข้งขวาก็คือซุปเปอร์เล็กอยู่ที่ว่ามนต์ดำจะจับตีได้ไหม
เขาเรียกว่าระหว่างในกับนอก
ใช่ในและนอก
มนดำเนี่ยจะเป็นมวยขวางหน้าเดินค้ำหน้าแทงถูกไหม
ครับผมครับผมตัวสูงรูปร่างดี
แต่น้องโบ๊ทจำไว้นะว่ามวยมนดำเนี่ยเป็นมวยที่ต่อยหมัดได้เก่ง
จ้า
เป็นมวยที่ต่อยเขาเรียกว่าหมัดหลังอ่ะเขาเรียกว่าหมัดทิ้งหลังใช่ไหมหมัดนี้เนี่ยน้องบดระวังให้ดี
ต่อยแม่น อ่า ครับครับผม
ถ้าเผื่อว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยใครฟังอยู่หรือว่าอาจารย์สุดใจ
ครับผม
ฟังมวยไทยออนไลน์อยู่
ครับครับ
ไปแก้ลูกนี้
หมัดขวานะ
หมัดขวาหลังเนี่ยผมบอกให้ฟังนะว่าเจ้ามนต์ดำเก่งมาก
อ่า อ่าอ่า
ลูกนี้เนี่ยเขาเรียกว่าต่อยทั้งทิ้งทั้งไหล
อ่าอ่า
แล้วมนต์ดำเนี่ยเป็นมวยที่ว่าพอแกขวางหน้าได้เนี่ยแกก็จะตีแรง
ครับครับ
ขวางหน้าดันหน้าเขาเรียกค้ำหน้าถูกไหมภาษามวยถูกไหมน้องบด
ครับ ครับ ครับนะครับผม
ทีนี้ผมอยากจะถามน้องโบ๊ทว่าคู่นี้เนี่ย ถ้าให้น้องโบ๊ทชอบน้องโบ๊ทจะชอบใคร
อื้อหือสูสีครับ
สูสี
สูสีครับเรื่องไม่อยู่ผมว่าเหล่เปิดผมว่า น่าจะเอียงมาทางมนต์ดำนะ
น่าจะมนต์ดำ19หรือ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
54 ถูกไหม แต่ถ้ามนต์ดำเดินช้ามีสิทธิ์เข้าร่องแข้ง
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมเพราะตีนขวาเจ้าซุปเปอร์เล็กเนี่ยเตะแรงเหลือเกิน
ใช่ใช่
แล้วช่วงนี้เนี่ยกำลังเริ่มจะ top form ขึ้นมาอีกที
กลับมาทีละกลับมาทีละชนะมาสองสามครั้งติดละ
เขาเรียกว่าร่างกายเริ่มดีขึ้น
ครับผมครับ
คู่นี้เนี่ยก็เลยเป็นไฮไลท์
ครับ
ถูกไหมก็เลยกลายเป็นมวยที่ว่า
ครับผม
คุณพ่อมาจัด
ครับ
เป็น
ครับผม
118คู่นี้ป้องกันแชมป์ด้วยใช่ไหมฮะ
ป้องกันแชมป์รุ่นแบนตัมเวทลุมพินี118ปอนด์
สรุปแล้วตั้งแต่ไล่มาเนี่ย ก้องศักดิ์ชิงแชมป์
ครับ
เพชรมรกตชิงแชมป์
ครับผม
สิงห์ดำป้องกัน
ครับผม
3A
คู่นี้ไม่มี
อ๋อคู่นี้ไม่มี
สถานเมืองเล็ก
สถานเมืองเล็กชิงแชมป์ว่าง
ครับ ครับ
มนต์ดำ
ครับ
ป้องกัน
ครับ
ถูกไหม
ครับผม
แล้วก็ฟ้ามงคลขอไปฟ้ามงคลกับธงชัย
ครับผมคู่นี้จริงๆคาดแคล้วกันมาจากคราวที่แล้วซื้อเพชรปิยะ
หมายความว่ายังไงฮะ
ตอนแรกประกบกันไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ชกกัน
อ๋อ มวยคู่นี้เนี่ยเขาเรียกว่าประกบมาครั้งหนึ่งแล้ว ถูกไหมฮะ
ครับผม
ก็ ใครเป็นฝ่ายถอน
ธงชัยมีปัญหาเรื่องน้ำหนัก
อ๋อครับผม
ทำไม่ได้นะครับแต่ว่าครั้งนี้ก็มาจัดลงกันใหม่
ครับครับครับ ครับ
นะครับเป็นคู่ที่ผมต้องบอกว่า พูดไม่ออกเลยครับว่าใครจะดีกว่าคู่เนี้ย
เขาเรียกว่าเป็นมวยสูงเข่าทั้งคู่สูงยาวสูงยาวเข่าดีทั้งคู่
ว่าใช่ครับแล้วเป็นมวยใหญ่ด้วยเป็นมวยใหญ่ด้วย
ถูกไหม แล้วออกอาวุธกันเจ็บๆครับผมอันนี้เนี่ยผมก็อยากจะให้
ครับผม
น้องบอลเนี่ยคือขอไปอยากให้น้องโบ๊ทเนี่ย
ครับ
ให้ทัศนะนิดนึงว่าคู่นี้เนี่ยได้ดีกันยังไง
ครับ ฟ้ามงคลเนี่ยระยะหลังเนี่ยฟอร์มสดมาก
เป็นมวยแข้งซ้ายออกซ้ายได้เนียน
ใช่ครับเป็นมวยที่ได้
เขาเรียกว่าเป็นมวยเข่าที่เตะซ้ายได้เก่งด้วย
อ่า ใช่เป็นมวยที่ได้แชมป์อีซูซูมา
ครับ
จากอ้อมน้อย
ครับ
นะครับแล้วก็ล่าสุดก็ไปชนะอีคิวซังมานะครับส่วนธงชัยเนี่ยถ้าเกิดคนอื่นยังจำไม่ได้ผมจะไล่เรียงให้ฟังว่า
ครับครับ
ยอดวิชาเนี่ยแพ้อยู่คนเดียวก็คือแพ้ธงชัยนี่แหละ
ยอดวิชาแพ้เจ้าธงชัยสิทธิ์ธงศักดิ์โอ้โหคู่นี้เนี่ยท่านได้ฟังเห็นไหมครับผมถึงบอกว่า
ครับผม ครับ
มวยไทยออนไลน์มีอะไรดีๆแล้วก็มีอะไรมานำเสนอท่าน
ครับ
ครับก็ผ่านไปฮะน้องโบ๊ทรายการวันที่ 7อันนี้เป็นรายการของคุณพ่อถูกไหมฮะ
ครับผม ครับผมครับผม
เป็นทีนี้เป็นรายการของน้องโบ๊ทวันที่เท่าไหร่ฮะ
12ครับ12มิถุนา
12ก็ห่างกัน5วัน
ครับผมวันพุธหน้า
ก็เอาอย่างนี้ดีกว่าผมบอกอย่างนี้ วันที่7วันศุกร์
ครับ
เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องกลับ
ครับ
เล่นมวยตู้
ครับผม
วันจันทร์วันพุธวันพฤหัส
อ่า
วันจันทร์วันอังคารวันพุธ
ครับผม
ก็ถึงวันที่12พอดี
ครับผม
น้องโบ๊ทเอาค่าเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเกิดแฟนมวยเขาแบบว่าอยากจะรอดูรายการน้องโบ๊ทเลยเนี่ย
ครับ
น้องโบ๊ทมีที่พักให้เขาไหม
ก็หาโรงแรม ไม่ได้ทำโรงแรมด้วย ครับผม
ก็หมายความว่าน้องโบ๊ทให้ดูวันที่7ของคุณพ่อ
ครับผม
แล้ววันที่12ให้รอดูของน้องโบ๊ท
ครับ ครับผม
ก็เขาไม่กลับบ้านอ่ะแต่เขาไม่มีที่พักน้องโบ๊ทก็ไปมี
ไปนอนที่ค่ายมวยผมได้
อ๋อ
ค่ายมวยที่นอนอยู่ครับ
ไปนอนกับนักมวยเหรอ
นอนกับนักมวยได้
จะได้เล่นมวยเก่ง
ใช่ครับใกล้ชิดกับนักมวยครับ
เข้าวันที่12
วันที่2เนี่ยก็เป็นชุดเล็กๆครับชุดเด็กวิเศษเหมือนเดิมนะครับที่ประกบเอาไว้ก็คือ2ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ เขาเรียกว่าตั้งฉายาว่าชุดเด็กวิเศษแต่ถ้าแฟนมวยได้ฟังอยู่เนี่ยแล้วก็แฟนมวยได้
เด็กวิเศษ
ติดตามมวยไทยออนไลน์ผมบอกให้ฟังนะครับเดี๋ยวผมจะให้เขาเปิดทายถ้าท่านทายถูก 10,000 บาท
ครับ
ถูกใจของน้องโบ๊ทนะฮะรับไปเลย
ครับผม
แล้วมวยไทยออนไลน์นี่น้องโบ๊ทเห็นไหม
แจกจริง
ของผมนี่สดๆไม่ใช่ว่าแจกแต่ลมปากไม่ใช่ว่าแจกแต่แบบเขาเรียกว่าพูดว่าแจกแต่ไม่แจก
ครับผม พูดจริงแจกจริง
ของผมแจกจริงน้องโบ๊ทกล้ายืนยัน
ครับผม ครับผม
น้องโบ๊ทไม่ใช่มาชมกันนะ
เป็นพยานเลยแน่นอนแน่นอนแจกจริงครับแจกจริง
วันนั้นน้องโบ๊ทก็เห็น
ครับ
รายการเจเจตลินแจกจริงไหม
ครับผม แจกจริงครับ
30 คน
ครับผม นี่แหละครับของจริงครับ
ครับครับ
เอาละครับวันที่12ก็จะเป็นชุดเล็กๆนะครับที่อยากจะให้แฟนมวยมาช่วยกันติดตาม
แนะนำ
นะครับ
อยากจะนำเสนอแล้วก็ดูว่า
คู่เอกคู่เอก
ครับ
ก็คือพลอยสยามเพชรยินดีอะคาเดมี่พบกับรุ้งนารายณ์เกียรติหมู่เก้า
ครับผม
พลอยสยามเป็นมวยเก๋า
ครับ
นะครับชื่อเดิมว่าตี US นั่นแหละ
อ๋อครับผมครับ
นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นพลอยสยามนะครับส่วนรุ้งนารายณ์เนี่ยเราอยากเอาฟอร์มสดมากนะ
ครับครับ ครับ
ชนะมาติดต่อกัน 4-5 ทีติดแล้ว
เขาเรียกว่า5ฟอร์มหลังเนี่ยไม่สะกดคำว่าแพ้
ใช่ครับสดมาก
แล้วก็เป็นมวยดาวรุ่งเป็นมวยที่ว่าอาจารย์สุดใจเนี่ยเวลานี้เนี่ยยังมีชีวิตอยู่
ใช่ครับ
หมายมั่นปั้นมือจะเป็นมวยเงินแสนให้ได้ถูกไหม
แน่นอนแน่นอนเพราะนี่เป็นตระกูลมวยเหมือนกันเป็นน้องชายของพนมรุ้งเล็ก
เขาเรียกว่า สมัยก่อน
ครับ
มี อะไรนะไอ้สิงห์คลองสี่
ครับผม
มีคชสารมีเจ้าชาญศักดิ์มีเขาเรียกว่า5 คนพี่น้อง
ครับ ครับ พี่น้องครับผม
ชกมวยหมด
ดังหมดด้วย
นี่ก็เหมือนกัน
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นน้องชายของเพชรพนมรุ้ง
พนมรุ้งเล็ก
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 พนมรุ้งเล็กเกียรติหมู่เก้าที่ว่าต่อยทั้งมวยไทยแล้วก็ต่อยมวยสากลครับผม
ครับ ใช่ครับ นี่ก็เป็นต้องบอกว่าเป็นคู่ที่น่าติดตามครับเป็นมวยชิงจังหวะชิงไหวชิงพลิบกัน
เขาเรียกว่าขึ้นมากินตัวไม่มีคำว่า
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าจะมีอะไรหรือเปล่าซ้อมไหมไม่ซ้อมอะไรครับดีกันทั้งคู่
ครับผม ครับผมคือว่ามาชกรายการเพชรพิเศษ
ครับ
ของน้องโบ๊ทแล้วรับรองหายห่วงถ้ามวยไม่เขาเรียกว่าอะไรนะมวย
ครับ
ไม่มีการฟิตซ้อมหรือว่า
ครับ
ไม่มีค่ายเขาเรียกว่าค่ายเชื่อถือไม่ดี
ครับ
น้องโบ๊ทก็จะไม่จัด
ใช่แน่นอนแน่นอนครับและนี่ค่ายเพชรยินดีอะคาเดมี่กับเกียรติหมู่เก้าก็การันตีอยู่แล้ว
ถูกไหมครับผม ครับผม
นะครับ
ครับ
คู่รองก็คือ 3D เพชรยินดีอะคาเดมี่พบกับวันชัยแรมโบ้อีสาน
ครับ
นะครับคู่นี้ก็เคยต่อยกันมา2ครั้งแล้วนะครับ 3D ก็ครั้งแรกเนี่ยวันชัยต่อน้ำหนักให้
ครับ
106 กับ108 3D ก็ชนะ
ครับ
พลิกล็อก
เขาเรียกว่าได้ศอกวันนั้นน็อกโอ้โหคุณพ่อดีใจวันนั้น
ครั้งแรกนั่นคะแนน
อ๋อครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งที่สองเนี่ยชนะน็อก
อ๋อครับครับ
ครั้งที่สองชนะน็อกแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย 3D โรยลงมา
เขาเรียกว่า drop ลงมาเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษานักฟุตบอลเนี่ย
ใช่ฮะ
3D เนี่ยสองสามฟอร์มหลังเนี่ยแพ้ตลอด
ครับครับผม
เจ้าวันชัยเริ่มดีขึ้น
ดีขึ้นฮะดีขึ้นดีขึ้น
ถูกไหมก็เลยจัดมาพบกันอีกทีนึงครับผม
ใช่ครับใช่ครับก็108ปอนด์นะครับอีกคู่หนึ่งก็คือซุปเปอร์บอลตีเมืองเลยกับมรกตคมสายไหม
ครับ ครับ
ครับคู่นี้ก็106 109 ปอนด์
คู่นี้ผมอยากจะฝากแล้วก็อยากจะเรียนแฟนมวยอย่างนี้นะครับว่า
ครับ
ซุปเปอร์บอลเนี่ยให้จับตาดูภายในสิ้นปีนี้
ครับ
เข็มขัดเนี่ยถ้ายังต่ำไม่ได้เส้นหนึ่งเนี่ยแสดงว่าผมเนี่ยคาดการเดาผิด
ครับผม
เด็กตัวนี้เป็นเด็กที่ น่ารักแล้วก็
รูปร่างดี
มีการประคบประหงมจากครูออส
ใช่ครับใช่ครับ
ครับแล้วซ้อมอยู่ที่ไหนครับน้องบอล
ซ้อมอยู่กับผมเนี่ยนะครับซ้อม
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ที่ยินดีอะคาเดมี่นะครับ
เพชรดินดีอาคาเดมี่ด้วยครับผม
ครับผมครับผม
คู่ที่สี่ฮะ
คู่ที่สี่โอ้นี่ต้องจับตามองเลยครับฟ้าส่องแสงวินดี้สปอร์ตกับใบคานมอแสงเทพ
คู่นี้นี่เขาเรียกว่าสดทั้งคู่
ใช่ครับฟ้าส่องแสงเนี่ยต่อยกรุงเทพ14ไฟต์
ครับ
แพ้ไฟต์เดียว
ต่อย14ครั้งตั้งแต่เอาเข้ากรุงเทพมาหรือว่ายังไงหรือว่า
ครับผม ตั้งแต่ต่อยกรุงเทพมาเนี่ยเพิ่งมาต่อย14ไฟต์
อ๋อ
แพ้แค่ไฟต์เดียวแพ้เก่งจิตเมืองนนท์
เขาเรียกว่าเอามาชกที่กรุงเทพ
ครับ
14ครั้ง
ครับผม
แพ้เก่งจิตเมืองนนท์ครั้งเดียว
แล้วก็แก้มือชนะขาดลอย
แล้วก็กลับมาแก้มือกับเก่งจิตเมืองนนท์
ครับชนะขาดลอย
กลับมาชนะขาดลอยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นมวยที่ว่า
ครับผม
ชุดเด็กวิเศษ
ครับผมฟอร์มสดมากฟ้าส่องแสงเนี่ย
ถูกไหม ชุดเด็กวิเศษเขาเรียกว่าต่อไปเนี่ยน้องโบ๊ทอยากจะบอกว่ามวยชุดนี้เนี่ยเป็นมวยเงินแสนแน่นอน
ใช่ครับเด็กพิเศษ ครับผม
แล้วก็อยากจะทำให้เป็นมวยที่ว่าแม่เหล็ก
ครับผม
ขึ้นมาออกอาวุธให้สนุกถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
ฟ้าส่องแสงก็จะพบกับใบคานโอแสงเทพ109ปอนด์นะครับ
ครับ
แล้วก็คู่ต่อไปก็เป็นชัยโยเพชรยินดีคาเดมี่กับเพชรวสรปออ่อนนุช
แล้ว ทำไมถึงตั้งชื่อชัยโยแล้วก็ไปเอามาจากไหนมวยตัวนี้
ชื่อเดิมอยู่แล้วชื่อเดิมเขาชื่อชัยโยอยู่แล้ว
อ๋อชื่อเดิมชื่อชัยโยอยู่แล้วครับ
แต่ว่าชัยโย ตัวนี้เนี่ยเมื่อก่อนชื่อชัยโยสอสัมพันธ์
สอสัมพันธ์
เป็นเบอร์หนึ่งของภาคอีสาน
เบอร์หนึ่งภาคอีสาน
ครับผม39โลนี่คุมหัวมาเลย
เขาเรียกว่า39โลนี้ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศมาเลยครับไม่แพ้ใครมาประมาณปีครึ่ง
ตอนที่น้ำหนักเวท39 ถูกไหมฮะโอ้โห
ครับ ครับผมแต่ตอนนี้ไม่มีคู่ชกแล้ว
เพราะว่า
เพราะว่า39โลปาดหมดแล้ว
ครับผม
นะครับก็ต้องปล่อยมาต่อยน้ำหนัก
เขาเรียกว่าน้องโบ๊ทเนี่ยก็ไปได้มวยตัวนี้มาแล้วก็เขาก็อยากจะให้น้องโบ๊ทหมายมั่นปั้น
ครับผม ครับผมใช่ครับเป็นเด็กกำพร้าน่าสงสารด้วย
ถูกไหมฮะ แต่ก็ เอามาชกกับ
เอามาอุปการะนะครับ
เพชรวสอน
เพชรวสารปอนุช41กิโลกรัม
ครับ
ครับผม41 กิโลกรัม
ครับ คู่นี้เนี่ยได้ดีกันยังไงฮะน้องโบ๊ท
ชัยโยเนี่ยเป็นมวยเรียกว่ารู้จักกันดีอยู่แล้วว่าเป็นมวยแข็งแรงนะครับในนี่เหนียวนะครับแต่ว่าเพชรวสรเนี่ยเป็นมวยสูง
ครับครับ ในเหนียวเลย อ๋อ
ขวางหน้าแทง
ครับผม
นะครับชัยโยเนี่ยต้องบอกว่าเตี้ยกว่าแน่นอน
ครับ เพชรวสอนเนี่ยเขาบอกว่า มวยนะแก้วสิงห์ดำอ่ะเก่งๆยังน็อกเลย
อ่าใช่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 เรียกว่าสอตีน็อกนี่แหละเพราะสูงฮะมวยสูงฮะอาวุธแรงครับผม
ถูกไหมฮะ นี่ฮะนี่ครับนี่ ผมถึงบอกว่าได้ดีกันอย่างนี้
ครับผม
แล้วก็คู่ที่สองฮะ
ชนะใจเพชรสิทธิ์จ่าต้อยกับชนะชัยสิทธิ์สองพี่น้อง
ครับ
ครับก็เป็นมวยคนในมวยเข่าก็คือใจเพชรนะครับมวยฝีมือก็เป็นชนะชัย
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เปิดหัวมีการเปลี่ยนแปลงหน่อยเดิมทีจะเป็นฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์พบกับสนุกเกอร์โรงเรียนกีฬานครศรี
ครับ ครับ
แต่ปรับใหม่ฮะเป็นเพชรทุ่งยั้งนี่อยากให้แฟนมวยจับตามองเรือเล็กเลยเรือเล็กอีกคนหนึ่งเลยของวงการ
ชื่ออะไรนะ
เพชรทุ่งยั้งกีฬาสปอร์ต
เพชรทุ่งล้างกีฬาสปอร์ตเขาเรียกว่า
เพชรทุ่ง
เดอะเล็กแซมสัน
โอ้โห
ชกยังไงชกอย่างนั้น
น็อกมา5ไฟรวดแล้ว
ชนะน็อก5ไฟแล้ว
5ไฟรวดแล้ว
มวยเด็กน็อก5ไฟนี่ไม่ธรรมดานะน้องบอล
5ไฟ 46 กิโลกรัม
เอาอย่างนี้วันที่12ผมอยากให้แฟนมวยเนี่ยเข้าไปดู
ครับ ไปดู
ถ้าท่านบอกว่าค่าตั๋วไม่คุ้มมาเอาตังค์กับผมคืน
เอาไปครับโอ้โหครับ
เอาอย่างนี้ผมบอกให้ฟัง อันนี้ผมแค่ฟังน้องโบ๊ทนะ
ครับ
ว่าน้องโบ๊ทพูดเนี่ยผมเชื่อน้องโบ๊ทเนี่ยการทำงานผมเชื่อ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าท่านไปวันที่12 ถ้าท่านบอกว่ามวยไม่สนุกเล่นแล้วไม่ได้เสียมาเอาสตางค์กับผมคืน
ครับ อ้าวครับครับ
แต่ไม่ใช่ว่ามวยชนะน็อกกันยก3ยก4สมมติว่าแดงชนะน็อกน้ำเงินแล้วท่านบอกว่าไม่ได้เสียอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะว่าขึ้นมาเนี่ย
ไม่ได้นะไม่ใช่ขึ้นมา 3 1 4 อย่างเงี้ยถือว่าไม่ได้เสีย
<laughs>
แต่ผม
เขาเรียกว่าขึ้นมา90รองเหมือนกัน
แน่นอนแน่นอนมั่นใจว่า2 ครั้งที่ผ่านมาก็พลิกล็อกทั้ง2 ครั้ง
ครับผม
นะครับครั้งนี้ก็ถือว่าน่าจะอีกเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ตั้งใจทำงานครับ
ครับผมครับครับก็
ผม
ช่วงนี้
ครับ
ผมอยากจะให้น้องโบ๊ทเนี่ย พูดแล้วก็อยากจะเอาอย่างนี้ก็ได้ครับน้องโบ๊ทผมเดี๋ยวผมมาเข้า ทัศนวิจารณ์วันนี้
วันนี้ดีกว่านะ
แล้วเดี๋ยวผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องให้น้องโบ๊ทเนี่ยพูดทิ้งท้ายแล้วก็ว่าน้องโบ๊ทเนี่ยมาพูดในรายการนี้มีความรู้สึกยังไง
ครับ ครับผม
พูดแล้วมีเขาเรียกว่าจุดประเด็นจุดว่าน้องโบ๊ทเนี่ยอยากจะเป็นโปรโมเตอร์ยังไงจิตใจน้องโบ๊ทที่ว่ามาทำเป็นโปรโมเตอร์
ครับ อืม
อยู่ช่วงนี้หรือว่า เป็นเด็กรุ่นใหม่จะมีการแบบปรับปรุงหรือว่าจะมีการอยาก
ครับ
แฟนแนะแนวอะไรอยากให้พี่ๆที่ว่าชอบชมมวย
ครับ
อะไรยังไงแต่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ วิจารณ์ก่อน
เอาเข้าพักเบรกช่วงที่ 2แล้วเดี๋ยวเข้ามาพบกันต่อเพราะว่าวันนี้นานๆน้องโบ๊ทมาทีก็อยากจะสัมภาษณ์แล้วก็อยากจะจัดแบบว่าจัดไปให้อย่าให้เสีย
ได้ได้ได้ ได้ เต็มนะ ได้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 ครับครับ
<laughs> ครับครับครับ